เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E R E R
ดีอะอ๋อ ดีอะฉันดู เอ็ม วี แล้ว ฉันจะมา reaction ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนี่เป็นการ reaction ที่ไม่ใช่ first time นะ เป็น reaction แบบเออ เคยดูแล้วแหละ แต่จะมา reaction ให้ดูหนึ่งเฮ้ย เรา reaction performance ดีกว่า ไม่ใช่ performance เขาเรียกอะไรนะ Dance Practice น้ำใสเต้นดีอะได้ยัง เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปิด Dance Practice ดีอะมาด้วยกันนะจ๊ะ
ตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมองอยากแมอยากคุยอยากเอาสักนิดได้ไหมอยากมองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รัก
ต้องทำยังไงอุ้ยเสื้อลอย อุ้ยพี่เนยเสื้อลอยนะผิวมิวสิกสาวผิวจ้ะ ต้องทำยังไง ในรู้กันจึงตั้งอยู่ใกล้ๆจะ มามามา เออสไตล์ว่ะโอ้แซ่บๆจ้ะแม่อืม ซีนเมื่อกี้แซ่บจริง เฮ้ย ทุกคนต้องได้ดูซีนนี้ทุกคนต้องได้ดูซีนนี้จังหวะนี้นะคะเออสำหรับใครที่แบบรู้จักกับเออเขาเรียกอะไรนะผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะคะที่อยู่บริษัทแชมพูสามารถติดต่อ member บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้เพราะว่าทางเราเนี่ยได้พิสูจน์มาแล้วว่าเส้นผมของ member ทุกคนนั้นแข็งแรงดูนะคะนี่คือตัวอย่างของเอ่อการทดสอบของเรานะคะว่า member ของเราเส้นผมแข็งแรงขนาดไหนนะคะ อันนะตัวเอง โอ้ยไม่ได้ รอก่อนนะตัวเองคือเราอะได้ทำการทดสอบมาแล้วนะคะผมเราเราได้ทำการทดสอบมาแล้วนะคะว่าเออ member บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยมีผมเส้นผมที่แข็ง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 แรงแบบผิวสวยนี่คือผลจากการทดสอบของเรานะคะ เฮ้ย จังหวะเมื่อกี้คือผมแข็งแรงทุกคนคือยังไม่เห็นใครที่มีผมเสียออกมาแบบผมลอยฟ้าไม่มีทุกคนแบบสะบัดขึ้นมาผมลงตรงจังหวะเป๊ะ คือจริงแล้วแชมพูยี่ห้อไหนก็เข้าได้หมดเลยนะคะผม ไม่ไว้ใจจ้า อันนี้เหรอ ครับ อ่ะวนลูปเดิม วันวายอุ้ยชอบคนนี้นะ รักเขาเลยไงได้โอ้ยพี่แก้ว ใครอ่ะพี่ออนเหรอ หลีดมือหนึ่งนะ บี เค อ่ะเออกีฬาสีจ้างได้นะบอกก่อนหลีดมือ อีกสักรอบต้องฟังแล้วนะอุ้ยวาซันมันดีมันดีนะเธอ เฮ้ยวาซัน ทั้งเสียงทั้งท่าดีมากพี่แหวนเก่งมากค่ะ
อีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่
พี่หวานน่ารักจัง ได้มือมอยกัน ให้มันโต โอ้ย น่ารักอะ ในฝัน เดี๋ยวขอดูท่อนเพื่อนก่อนเดี๋ยวดูซิ อืมอืม เออสวย จะเป็นสุขแล้ว ฉัน ยังไง เฮ้ยพี่ออนเขาเป็นแบบ main dance หรอ เอ้ยเป็นจังหวะไม่เป็นไร เออเป็นโสดมาตั้งนานไม่ยังไง พี่หวานแบบมามาฟาดฟาด อดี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  อดีอดีไอ ไอ เอ้ยเขามีท่อนแบบเออว่ะ เออว่ะ ดีดีดี เฮ้ยมันน่ารักนะว่าไม่ได้นะ แรปให้ดูหน่อยขอร้อง เพิ่งฟังเพลงมาไม่กี่ครั้งเองเราจะลองเต้นให้ทุกคนดูนะจ๊ะมาซ่าใส่ดีอาจ้า เออจำได้ เซ็กดี สวัสดีผมก๊อก ผิดท่าไม่เป็นไร ท่าเดิม ก็ตกหลุมรักเขาเลยได้ จำได้แค่บางท่า ใกล้ๆ เฮ้ยท่าก็ได้อยู่นะ จำท่าไม่ได้จำท่าแค่ท่าหกเลย ยังไม่ทันไม่เต้น ผิดทาง ฉันก็จำท่านี้มาแล้วไงแล้วจริงๆเคยฟังดีอะมาแล้วนะแบบว่าหนูได้ดูเอ่อ performance วิดีโอ performance ใช่ป่ะมีคนมี member มาเปิดให้ดูใช่ป่ะแล้ว Wait stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอนเออลอง ไม่ลองไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นเฮ้ยปั่นวิวด้วยหนึ่งแหละมาแล้ว Wait stop แค่ได้เห็นหน้าอยากจะ play more baby boy อยากจะฮุก ทันแค่ท่อนแรกอะทุกคนให้หนูพยายามเป็นไปปะ Hey stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะฮุกอีกสักจุดไม่อยากจะรอแค่จะบอก ไปแน่นอนโหยากจังวะ Hey stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักจุดไม่อยากจะรอจะบอกว่าเขาอ๋อต้อง คือทุกคนมันไม่มีใต้คลิปมันเป็นอันเนี้ยข้อหลังไม่ได้อะ Best stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักจุดไม่อยากจะรอแค่จะบอกว่าฉันคงไม่ยอมให้เธอไปแน่นอน ยากอะ Best stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักจุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน Best stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักจุดไม่อยากจะรออยากจะบอกว่าฉันคงไม่ยอมให้เธอไปแน่นอนแล้วหนูอะฉันก็คงคือจะเพิ่มคำเองอะฉันก็อยากจะขอไม่อยากให้เธอเลื่อนไปโอ้โหเพิ่มคำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอะต่อไปเจนนี้ต่อไปเจนนี้ขอเจนนี้นะฉันขอแค่ได้มโนอ๋อฉันขอแค่ได้มโน ขอแค่ได้มโนก็อยากจะโดนโดน ฉันขอแค่ได้มโนฉันขอแค่ได้มโนก็อยากจะโดนก็เธอน่ะโดนโดนโดนก็อยากจะเธอเลยนะฉันขอแค่ได้มโนก็อยากจะก็เธอน่ะโดนก็อยากจะเธอโดนโดนอะไรเงี้ยหนูเพิ่มคำเองอะก็เธอน่ะโดนก็อยากจะเธอโดนโดนเลยไม่รู้ฉันขอแค่ได้มโนก็อยากจะก็อยากจะก็อยากจะอีกแล้วอ่ะก็เธอน่ะโดนโดนนี่มันยากตรงไหนวะน้ำใสฉันขอแค่ได้มโนก็เธอน่ะโดนโดนทุกคนบอกเธออะไรก็ใครแต่รู้บ้างไหมอยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครแย่งเธอไปแน่นอน ยากอะคือหนูว่าชอบเพิ่มคำเองจำเนื้อไม่ได้ไงพอเถอะเรายอมแพ้แล้วหนูชอบท่อนเป็นโสดมาตั้งนานแล้วกับท่อนพี่เป้เป็นโสดมาตั้งนานแล้วมันดีอะ น่ารักกับท่อนพี่เป้อะชอบมาก ชอบจำท่อนนี้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเพราะว่าครั้งแรกที่ได้ฟังคือเขาเปิดวิดีโอ performance ให้ดูใช่ปะวิดีโอ performance ให้ดูใช่ไหมเออเพลงนี้มันเพอเออท่อนนี้มันเพอเนาะชอบเธอลองจะลองลองได้นี่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application